ลืมแขกโต๊ะสี่ แล้วหรือคนดีชื่อเก๋ นักร้องคาเฟ่ ที่เคยนั่งคุยคืนนั้น เจ้าขึ้นร้องเพลงยังคล้องมาลายรางวัล มาเที่ยวคาเฟ่คืนนั้นคุยกันถึงตีสองกว่า จำกลิ่นหอมกรุ่น เนื้ออุ่นยามอิงไม่หาย มีน้องเคียงใกล้ ช่วยให้ใจคลายปัญหา จิบเบียร์บางๆน้องนางเคียงข้างกายา ยามห่างใจยังครวญหา อยากมาคาเฟ่ทุกคืน คืนที่ไม่มาเขาว่าเก๋ควงคุณใหม่ เป็นแขกโต๊ะใหญ่ คล้องพวงมาลัยหวานชื่น เขาซื้อเวลา ออกน้องไปเที่ยวกลางคืนทราบข่าวที่ตรงสุดฝืนไม่รู้ค้างคืนหรือเปล่า ลืมแขกโต๊ะสี่ แล้วหรือคนดีชื่อเก๋ ที่มาคาเฟ่ คืนนี้ด้วยใจเงาเงา จิบเบียร์คนเดียวคอยเก๋ด้วยใจซึมเศร้า ไม่มีมาลายคลองเจ้าเก๋ทิ้งเรานั่งเศร้า เดียวได้
ครับสวัสดีครับอยู่ผมตูมตามซาวคนเดิมนะครับเสียงที่ท่านได้ยินนี้คือเสียงกลางแปดนิ้วปากแตรตูดไดเวอร์นะครับตัวนี้นะครับย้ำสเปคกันอีกรอบสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูคลิปของผมนะครับตัวนี้เป็นเสียงกลางปากแตรแปดนิ้วตูดไดเวอร์ใช้กระดาษเป็นกระดาษผ้าม่วงนะครับตัวนี้นะครับแม่เหล็กเส้นผ่าศูนย์กลางขนาดหนึ่งร้อยสี่สิบมิลแม่เหล็กหนายี่สิบมิลไว้ ดอกลำโพงปากแตรแปดนิ้วตัวนี้ใช้วอยขนาดสามสิบแปดมิลส่วนวอยแหลม driver ขนาดสามสิบสี่มิลนะครับนะตัวนี้นะครับนะ มันจะเป็นลำโพงไว้คู่ครับลูกค้าสำหรับใครที่ยังไม่เคยเห็นนะครับก็คือจะมีวอยเสียงแหลมหนึ่ง หนึ่งวอยนะครับแล้วก็วอยเสียงกลางด้วยนะครับเขาเรียกว่าลำโพงไว้คู่เป็นโครงหล่อนะฮะอย่างนี้นะครับเสียงค่อนข้างดังนะครับใครที่เป็นสายแห่สายโชว์ผมว่าไม่ควรพลาดกันเลยทีเดียวนะครับนะไม่ควรพลาดกันเลยด้วยประการฉะนี้และวันนี้ผมให้ราคาสุดพิเศษลดประชดโควิดกันเลยลูกค้านะครับใครจะรับผมให้ราคาพิเศษไปเลยเอาไปคู่ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทใครพร้อมโอนผมจัดส่งฟรีเลยแต่ถ้าเก็บเงินปลายทางต้องขออนุญาตบวกค่าส่งว่ากันไปตามกรณีนะครับร้านของผมอยู่ที่อำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับใครอยู่ใกล้สามารถเข้ามารับได้นะครับอยู่ในเขตนะนครสวรรค์นะครับนะอยู่ในเขตลพบุรีนะฮะหรือว่าอยู่เขตทางฝั่งนะฮะอำเภอเทพสถิตเนี่ยชัยภูมิอยู่ใกล้นี่ก็สามารถมาได้นะครับอยู่ในเขตเพชรบูรณ์นะครับสามารถมารับได้ที่หน้าร้านนะครับจะได้ไม่ต้องเสียค่าจะส่งแล้วก็ดูของกันด้วยนะครับนะโอเคนะครับใครต้องการติดต่อสั่งซื้อผมจะแจ้งเลยในการติดต่อสั่งซื้อไว้ในที่หน้าจอสำหรับวันนี้ตูมตามซาวต้องขออนุญาตลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดี